ดูหลังนี้ครับ เหมือนจะโดนนะครับผม นี่ครับ โดนครับ โดน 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 โดนครับ โดน มันจะเป็นปลาช่อนนะครับ ของเรามาแล้วนะครับ เราถ่ายตอนยกขึ้นให้ดูไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ ป่าเดี๋ยวเรา ปลดก่อนครับผม สวัสดีครับผม วันนี้พาออกหมายปักเบ็ดนะครับ วันนี้มากับพานชายสองคนเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาเบ็ดสามสิบกว่าหลังนะครับ เหยื่อครอบจักรวาลเหมือนเดิมครับผม ป่าเดี๋ยวเราไป นี่ก็เป็นสภาพไม้นะครับผม บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ป่าแล้วเราไปเริ่มปักกันเลยครับ ลักษณะการเกี่ยวเหยื่อนะครับผม เกี่ยวแบบไหนก็ได้นะครับ ปลากินหมดนะครับผม ป่าเดี๋ยวเราปักตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ
จริงนะน่ะ ผมหาเบ็ดที่ตาเลือกมาเลยเนี่ย
น้ำมาเต็มทุ่งเลยครับผม มาเดี๋ยวเราปักตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ หลังนี้เดี๋ยวให้พานชายใส่ครับผม หากินกับธรรมชาติบ้านเรานะครับผม เดี๋ยวเห็ดโคนออกเราจะพาขึ้นเขาลูกนู้นแล้วครับ เขาหลวงสุโขทัยครับผม ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับผม เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนก็ตกทั้งคืนเลยนะครับ ยังไงเรามารอติดตามรอชมผลงานกันนะครับผม ว่าเราจะได้ปลาดุกไซส์สวยๆบ้างหรือเปล่า แล้วเราปักให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับ ตอนนี้เราก็ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนประมาณสักหนึ่งทุ่มแล้วเรามายามเบ็ดด้วยกันนะครับ ที่เราปักอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับผม นู่นครับ ต้นไม้ดอกสีม่วงๆนู่นครับผม ฝั่งนั้นเดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นรอชมด้วยกันนะครับผม หลังแรกของเราอยู่ตรงนี้นะครับ หลังนี้ยังไม่ยอมทำงานครับผม ยังนิ่งอยู่เลยครับ เหยื่อของเราหมดหรือเปล่า โอ้เหยื่อหมดไปแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่เหยื่อไว้ก่อนนะครับผม
มันอะไรไม่จริงวะ
หลังที่สองของเราก็ยังไม่โดนนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ
ยังไม่ทันใช่ใช่ใช่ อ่ะใหญ่หมดอ่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายดูหลังที่ติดนะครับผม ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับ ของเรามาแล้วนะครับ เราถ่ายตอนยกขึ้นให้ดูไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ ป่าเดี๋ยวเรา ปลดก่อนครับผม ตอนนี้เราพากันมาหลบฝนอยู่ในกระท่อม นะครับผม ท่อมเก่าๆครับ ผ่านชายก่อไฟควันขโมงหมดครับผม เรายังละเบ็ดไม่ครบเลยครับ เพิ่งได้ปลาดุกมาตัวเดียวครับผม ใสสวยอยู่ครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดดีๆเราจะออกไปยามหนึ่งรอบนะครับผม แล้วเราก็รอลุ้นตอนเช้ากันต่อนะครับ ไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับผม เราจะพาหากินตามฤดูกาลนะครับ ฝนยังตกอยู่เลยครับ ผลงานรอบแรกของเรานะครับ ได้ทั้งหมดสามแต้มครับ รอบนี้ ปลาดุกสองปลาหมอหนึ่งนะครับ ปลาดุกใสสวยๆครับผม เรายามรอบเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาลุ้นด้วยกันอีกหนึ่งรอบนะครับผม ไปครับผม กลับบ้านก่อนครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับผม บรรยากาศดีครับ ออกจะหนาวๆหน่อยๆครับผม ไปเราไปยามเบ็ดด้วยกันครับ
มีใส่สวยหน่อย
หลังแรกของเราว่าไงครับ โอ้คันเบ็ดยังอยู่เหมือนเดิมครับผม
พันโจโดงดี
ไม่ยอมทำงานครับหลังนี้ ให้พันชายเก็บนะครับ หลังนี้หลังที่เราได้เมื่อคืนนะครับผม ตอนเช้าก็ เงียบเลยครับ ไม่โดนครับผม หลังนี้ว่าไงครับ อูหลังนี้หัวมิดน้ำครับ หลังนี้มีลุ้นครับผม หลังนี้ดึงครับ จะอยู่หรือเปล่าครับผม โอ้ไม่อยู่ครับ ดึงหัวมิดน้ำเลยครับผม หลังนี้ไม่อยู่ครับ ป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม ปลากินเบ็ดของเราเบ็ดหักนะครับผม แต่เราเห็นปลาขึ้นอยู่ระหว่างนี้นะครับ อยู่ไหนครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นหางแล้วครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โห รอเบ็ดเราหักมาเลยครับ นี่ครับผม เบ็ดของเราปักอยู่นู่นนะครับ นี่ครับ มาพันกิ่งหญ้าครับผม เรียบร้อยครับ แต้มที่หนึ่งตอนเช้านี้ครับผม ป่าเดี๋ยวเราพาลงไปดูเบ็ดครับ อืม รอเบ็ดของเราหักเลยครับ นี่ครับผม แต่ก็ยังได้ตัวครับ ดีที่ไม่พาเข้าป่าข้าวไปครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ ลุ้นหลังนี้ครับ เหมือนจะโดนนะครับผม นี่ครับ โดนครับ โดน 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 โดนครับ โดน มันจะเป็นปลาช่อนนะครับ โอ้โหโอ้โหถ่ายซ้อนครับซ้อนเลยครับ เรียบร้อยครับผม เอาแต่เราแก้ก่อยากกันครับ สายสวยครับผม สายใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนึงครับ โอ้หมานแล้วครับหมานแล้ว ยามเบ็ดมาครึ่งทางแล้วนะครับผม เราได้ปลาช่อนสองตัวแล้วนะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับผมไซส์ใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับผม หลังนี้ไม่โดนครับ เงียบๆครับ ไปหลังไหนโดนเราจะถ่ายดูนะครับผม หลังนี้ดึงถึงก็ถอนคันเลยนะครับ นี่ครับผมคันหลุดออกมาเลยนะครับ แต่เหมือนปลายังอยู่ครับผมดุ๊บๆครับ ปลาเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ กดครับโอ้ สวยเลยครับ นี่ครับผม กดครับไซส์ใหญ่ครับ หมานครับผม ไปลุ้นสองหลังสุดท้ายครับผม จะโดนหรือเปล่าครับ หลังนี้ไม่โดนแล้วครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง ตรงนี้ก็ไม่โดนนะครับ สรุปผลงานตอนเช้านะครับผม ได้เช้านี้ทั้งหมดสามแต้มนะครับ ปลาช่อนสองปลากดหนึ่งนะครับผม เมื่อคืนเราได้สามแต้มปลาดุกสองปลาหมอหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราก็ได้หกแต้มนะครับผม สายสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับผม ผมจะพาไปทำคลิปแนวหากินนะครับ ไงก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ